สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อ วันนี้สาวแตกินข้าวแลงอิ่มแล้ว สาวแตก็สิกินผลไม้เนาะ ผลไม้บ้านสาวแตเนาะ บ้านอีสานก็มี อยู่อีสานก็มีเด้อ ผลไม้ชนิดนี้เด้อพี่น้องเด้อ หมากหว้าจ้ะพี่น้องจ๋า หมากหว้า กินหมากหว้านำสาวแตเด้อ ในมัน <coughs> หมากหว้าป้อม อันนี้บ่แม่นหมากหว้ายาวเนาะ เขาเจ้าคลุกมาล่ะ คลุกน้ำตาลกับเกลือ <coughs> เผ็ดหน่อยหนึ่ง จะมัก หมากหว้าป้อมพี่น้อง มันก็บ่ฝาดแล้วก็บ่ส้ม เขาเจ้าคลุกเกลือ คลุกอันนี้มา พริกเกลือเนาะ อยู่ไสก็มีเนาะ หมากหว้าเนาะ เมืองนอกก็มี เขาเจ้าส่งขายแหละจ้ะ เมืองนอกเมืองนามีเบิดแล้วเนาะ อันนี้คือบ่มีเกลือเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือบ่มีเกลือ มันสิเป็นแบบนี้นะ บ่มีเกลือเด้อนี่เด้อ หมากหว้า หมากหว้าจ้ะ <laughs> กัดแล้วก็เนื้อมันจะเป็นสีนี้พี่น้อง เนื้อมันจะออกสีแดงขาวเนาะ เนื้อมันจะเป็นสีแดงขาวจ้ะพี่น้องค่ะ แต่บาง <coughs> สมัครเป็นพริกเกลือเนาะ หมากหว้ามันจะต้องเป็นสีนี้แหละ คึดฮอดอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ย่างเมือนา หาเอาตั้งแต่นาหมู่ไปเด้อ นาไปเป็นก้อน หาน่ะเบิดข่อย ย่างกลับบ้านคือเดียว <coughs> ย่างขาย่างกลับบ้านกะ มาแต่นากะ แม่นเอาเลยเลย นาไปแซ่บ ซอยอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ข้อยอะ กับลูกกับหลานเนาะ <coughs> สมัครพริกเกลือพี่น้องเอ้ย <coughs> กินนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มา มา ปีหนึ่งจะได้กินเทื่อหนึ่งเด้อ หวาย ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตาย ตาย พอแล้วพี่น้องเอ้ย สมัครหลาย พอแล้ว พอแล้ว <coughs> บ่ไหวแล้ว <coughs> ลิ้นก็แดงนะพี่น้อง ลิ้นม่วง บ่แม่นแดง ลืม ออกสีม่วงๆ พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่จ้า